ปวดตา ตาล้า ตาพร่าตามัว ใช้ตาเยอะมาก ตาแห้งและมีน้ำตาตลอดเวลา อยากได้สารสกัดโดยตรงที่ดูแลและอยากได้ดวงตาใหม่ อยากได้ตาใสขึ้น ใครเป็นแบบนี้แบบอ้อนบ้างคะ ติดดูมือถือค่ะ ทุกวันนี้วางลงยากมากเข้าห้องน้ำก็ต้องเอามือถือไปดูด้วย แต่วันนี้สังขารไม่เอื้อแล้วค่ะ ในวัยของอ้อนวันนี้ สี่สิบ กว่าแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเอียงสั้นยาวนี่คือมาหมดเลย ไม่ได้ใส่แว่น แล้วไม่ได้ใส่คอนแทค สิ่งที่เกิดขึ้นคือล้าตามากๆ ปวดตาปวดเบ้าตา บางทีคือต้องนวดต้องคึงต้องอะไรแล้วก็ต้องพักตา แต่ก็แต่ก็ยังต้องทำงานมันก็ยังต้องดูมือถือ บางครั้งล้าวนะคะ ไปครึ่งหนึ่งเลยก็คือเรียกได้ว่าต้องหายาไมเกรนกินเลยทีเดียว ดีใจสุดๆเลย เพราะว่า U-Proviw ค่ะ เป็นสารสกัดนะคะที่นะคะได้นะคะ trademark license จากอเมริกา Optilus ตัวนี้ค่ะ ทุกคนหน้ากล่องเลยนะคะ ที่จัดได้ว่ามีรูทีนสูงที่สุดในตอนนี้เลย และที่สำคัญยังมีไขมันนะคะ จาก อี พี เอ นะคะ ดี เอช เอ นะคะ จากแหล่งที่มาจากน้ำมันจากพืชค่ะ ที่ทำให้นำไปใช้และเกิดการดูดซึม เรียกได้ว่าแค่วันละหนึ่งเม็ดของอ้อนในวันนี้ เช้ามาคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดีขึ้นจริงๆจากสายตาที่เรารู้สึกว่าเราล้า U-Proviw ในวันนี้นะคะ มีหนึ่งหลักฐานพี่แมนการินค่ะยอมนะคะ ที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ รูปพี่แมนที่หน้ากล่องเลย เพราะอะไรเพราะว่าพี่แมนก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรียกได้ว่าหนักกว่าอ้อนเลยค่ะ แกเป็นต้อลมค่ะทุกคนแล้วก็ตาแห้งมีน้ำตาตลอดเวลาเส้นเลือดฝอยเปราะง่ายมากๆเรียกได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งค่ะ ที่อ้อนชวนแกดื่มนะแอลกอฮอล์ค่ะ แกบอกว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนสักพักค่ะพอแกกินไวน์ไปแค่แก้วเดียวค่ะทุกคนกลับมาคือตาแดงเลยเฮ้ยพี่เขาเป็นหนักมากแต่วันนี้ค่ะ พี่แมนการินเป็นอีกหนึ่งเสียงว่า U-Proviw ได้ผลลัพธ์จริงๆ แล้วก็ช่วยแกได้จริงๆ เอาล่ะวันนี้ใครก็ตามค่ะที่ต้องใช้ตาแน่นอนค่ะ เพราะดวงตาไม่มีอะไรค่ะ จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องดูแล และก็สำคัญมากๆกับชีวิตของเราในตอนนี้ ใครรู้สึกล้าตา ปวดตา และแน่นอนยังไม่มีนะคะ สารสกัดที่ดูแลเฉพาะดวงตาค่ะอ้อนแนะนำเลย U-Proviw พี่แมนการินก็แนะนำด้วย พี่สอบถามข้อมูลอยากดูงานวิจัยอยากดู paper อยากดูสารสกัดทุกๆอย่างนะคะอ้อนพร้อมที่จะให้ข้อมูลใน inbox ทุกๆคนเลยค่ะ และแน่นอนอ้อนมีโปรเด็ดใน inbox ด้วยใครต้องการพิสูจน์ทักมาเลยค่ะ